Icebreaker หมายความว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ พาดหัวข่าวของ VOA ระบุว่า Icebreaker returns from a year-long expedition to North Pole หมายความว่าเรือตัดน้ำแข็งเดินทางกลับบ้านหลังจากภารกิจสำรวจขั้วโลกเหนือค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า icebreaker เป็นคำนามนะคะ ในข่าวนี้หมายถึงเรือตัดน้ำแข็งตรงตัวเลยค่ะ แต่ในเชิงอุปมาอุปไมยนะคะคำว่า icebreaker เป็นคำนามอีกเช่นกันหมายถึงสิ่งที่ทำให้คนแปลกหน้าซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สามารถเริ่มต้นบทสนทนาแรกด้วยกันได้นั่นเองนะคะ หรือสิ่งที่ทลายกำแพงขวางกั้นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เวลาเราไปอบรมหรือไปออกค่ายต่างๆเนี่ยก็มักจะมีกิจกรรมในช่วงแรกๆที่เรียกกันว่า icebreaker ซึ่งหมายถึงกิจกรรมละลายพฤติกรรมนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของกิจกรรมละลายพฤติกรรมก็มีว่า scavenger hunt หรือกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเป็นทีม แล้วก็ไปตามหาของตามลายแทงนั่นเองนะคะ แต่บางครั้งค่ะกิจกรรม icebreaker อาจจะเริ่มต้นด้วยสิ่งง่ายๆใกล้ตัวนะคะ อย่างเช่นบทสนทนาเกี่ยวกับอาหารที่ชอบ กิจกรรมยามว่างที่ใช่ หรือทีมกีฬาที่เอาใจเชียร์เต็มที่นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเราไปดูตัวอย่างของการใช้คำว่า icebreaker ซึ่งให้ความหมายว่ากิจกรรมละลายพฤติกรรมกันนะคะ ตัวอย่างเช่น The new group of students came from different regions across the country. We need to create a team building game as an icebreaker on the orientation day. หมายความว่านักเรียนกลุ่มใหม่นี้มาจากหลายส่วนของประเทศ เราจึงต้องหาเกมที่เล่นกันเป็นทีม เพื่อช่วยละลายพฤติกรรมของแต่ละคนในวันปฐมนิเทศค่ะ ทีนี้ค่ะมาขยายความกันต่อเลยนะคะ กับคำศัพท์และสำนวนที่ว่าด้วยการผูกมิตร หรือการคุยเล่นกันแบบอื่นๆนะคะ อย่างคำว่า strike a conversation เป็นวลีนะคะ หมายถึงการชวนคุย หรือการเปิดบทสนทนานั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น At the job interview for the sales position, there was a test on how to strike a conversation with customers. หมายความว่าตอนที่ฉันสัมภาษณ์งานในตำแหน่งพนักงานขาย มีการทดสอบความสามารถในการชวนลูกค้าคุยด้วยนะ มาต่อกันที่คำว่า chit chat chit chat คำนี้เป็นทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันเลยนะคะ ให้ความหมายว่าการคุยเล่น หรือการคุยเรื่อยเปื่อยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น The new boss is known to dislike chit chat at the beginning of a meeting. You just have to be prepared to present the data. หมายความว่าเจ้านายใหม่คนนี้เป็นที่รู้ดีว่าเขาไม่ชอบเริ่มประชุมด้วยการคุยเรื่อยเปื่อย คุณต้องเตรียมข้อมูลการประชุมไว้ให้ดีล่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่า small talk เป็นคำนามนะคะ หมายถึงการสนทนาเรื่องเบาๆนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Here is a piece of advice about making friends with the HR team. You show up at the coffee station around 10 a.m. every Wednesday and have some small talk with them. หมายความว่าจะบอกเคล็ดลับในการผูกมิตรกับฝ่ายบุคคลไว้ให้นะ เธอต้องหาจังหวะคุยเรื่องเบาๆกับพวกเขาที่มุมกาแฟตอนประมาณ 10 โมงของวันพุธน่ะ ต่อกันที่อีกหนึ่งสำนวนค่ะ คือคำว่า shoot the breeze หมายถึงการคุยเล่น การคุยทั่วไป คุยสัพเพเหระนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น When these old friends hang out, they keep shooting the breeze until the restaurant closed. หมายความว่าเมื่อเพื่อนเก่าพวกนี้มาเจอกัน พวกเขามัวแต่คุยสัพเพเหระกันจนร้านปิดเลยค่ะ ไปดูอีกหนึ่งการคุยค่ะ ที่ไม่ได้หมายถึงการคุยเล่นกันธรรมดาและอันนี้ยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นมาแล้วนะคะ อย่างคำว่า a pick-up line คำนี้เป็นคำนามค่ะ หมายถึงประโยคหรือมุกจีบนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น He asked me, "Do you have a GPS? I just keep getting lost in your eyes." What a lame pick-up line. หมายความว่าเขาถามฉันว่า คุณมีแอปแผนที่ไหม เพราะผมไปต่อไม่ถูกเลยเมื่อได้จ้องตาคุณ ช่างเป็นประโยคจีบที่สุดแสนจะเชยซะจริงๆอ่ะ ส่งท้ายคำในข่าววันนี้ด้วยคำสารภาพของดาราตลกสตีฟ คาเรลที่ว่า I'm not good with pickup lines or flirting. I don't have that kind of self-confidence or natural charisma. หมายความว่าผมไม่ถนัดใช้มุกจีบสาวสักเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยจะมีความมั่นอกมั่นใจ หรือมีเสน่ห์จากข้างในขนาดนั้น แหม่จริงๆ แล้วเสน่ห์ก็อาจจะไม่ได้มาจากหน้าตาอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่อาจจะมาจากคารมคมคายหรือบทสนทนาง่ายๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราช่วยไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ กับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ